อนาคตผมก็อยาก สร้างพื้นฐานก็คือพวกห้องแลบต่างๆเนี่ยให้สำหรับนักวิจัยรุ่นน้องๆหรือพวกนักศึกษาเกิดผม เกิดเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมานะผมก็คงจะแบบให้งบประมาณทางด้านวิทยาศาสตร์ให้เยอะขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำให้ได้ ตอนสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการคุณครูแนะแนวสมัยนั้นก็มาบอกแนะนำในห้องว่ามีทุนพสวทเนี่ยสนใจที่จะสมัครไหมก็ไปลองสอบกันพอได้ทุนพสวทปุ๊บปริญญาตรีผมเรียนอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อนๆก็เรียนทางด้านฟิสิกส์ pure ๆผมก็ไปเรียนทางฟิสิกส์ประยุกต์ก็คือทางด้าน fracture mechanics หรือกลศาสตร์การแตกหักดูว่ารอยแตกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้พอจบปริญญาตรีก็ต่อปริญญาโท ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดิมหลังจากจบปริญญาโทปุ๊บผมก็ไปเรียนต่อปริญญาเอก ที่ University of Maryland College Park ที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านวิศวกรรมวัสดุก็เน้นไปทางด้าน Fracture Mechanics ก็คือทางด้านกลศาสตร์การแตกหัก แล้วก็เสริมด้วย Failure Analysis ก็คือ การวิเคราะห์ความเสียหายหรือการประไรก็สืบสวนสอบสวนว่าสาเหตุที่วัสดุเนี่ยพังเพราะอะไรอุปกรณ์เครื่องจักรพังเพราะอะไรมันก็ต้องมีสาเหตุที่เกิดขึ้นคล้ายๆหมอพรทิพย์ นะครับแต่ของเรานี่คือเราสืบในเชิงของทางด้านอุตสาหกรรมหลังจากเรียนจบเนี่ยผมก็มาทำงานอยู่ที่ ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับหรือ MTEC สมัยนั้นมาใหม่ๆนักวิจัยไม่ค่อยเยอะตึกนี้ยังไม่มีเลย นะครับก็มาสร้างห้องแลบ Failure Analysis and Material Degradation ก็คือห้องแลบวิเคราะห์การเสียหายหาสาเหตุว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นหรือเครื่องจักรต่างๆเสียหายเพราะอะไรเราสร้างห้องแลบมาประมาณสัก7 ปีนะครับผมเองก็ผันมาในเรื่องของการบริหารภาพใหญ่ขึ้นก็ดูในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับอย่างเช่นใน MTEC เองเนี่ยผมก็ดูแลในเรื่องของการออกแบบห้องแลบนะครับดูเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการวิจัยและพัฒนาต่างๆแต่พอภาพที่ใหญ่ออกมาจากตึก MTEC ก็คือผมก็บริหารในส่วนของโครงการเช่นงานก่อสร้างต่างๆในสวทช.เริ่มตั้งแต่มูลค่าหลักร้อยล้านจนถึงหลัก 3,000 ล้าน อาคารล่าสุดที่เราบริหารก็คืออาคารอิงทูตั้งแต่ออกแบบ จนกระทั่งก่อสร้างเสร็จนะครับซึ่งเป็นอาคารที่ทันสมัยเหมาะสำหรับการวิจัยของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเรามองแค่ช่างสังเกตหรือเราอยากจะเรียนรู้เฉยๆแต่สิ่งที่เราต้องการคือความอดทนถ้าเรามีสังเกตอดทนนะครับแล้วอยากเรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถทำงานที่ท้าทายได้ขอขอบคุณพสวทนะครับที่ให้โอกาสผมได้เรียนวิทยาศาสตร์ผมก็รู้สึกขอบคุณนะครับอาจารย์ ที่สสวทนะครับรุ่นแรกๆนะครับที่อบรมสอนผมมาถ้าไม่มีทุนพสวทนะฮะทุกวันนี้ก็คงไม่มีผมมายืนณจุดนี้ที่จะได้ทำงานที่ท้าทายครับ